ต้องแต่งหน้าทุกวัน
แหมเห็นมีเก้าอี้อย่างเงี้ยได้ชอบเลย
เนี่ยอย่างนี้เลยนั่งแล้วก็
อืมมีทีวีดูเหมือนกันด้วย
เนี่ยนั่งเงี้ย
นั่งอ่ะนั่งได้นั่งนั่งสิหนอ
อุ้ย รู้อีกหนอ โอเค
อีหนอมันอีหนอมันต้องทำมาก่อนเลยนะ
ไหนแบบพี่บอกว่าไม่
หนอนั่งเร็วๆหนอนั่งอย่างนี้หนอนั่งอย่างนี้เร็วๆ
ไม่ค่อยได้ไป
นั่งไงครับ
นั่งนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นะ
เอาเอาโชว์
นั่งเดินหนอนั่ง
เอาด้วยอ่ะอืม
ได้นะเนี่ย
หมอ เพื่อนเชื่อ อยู่ในตู้อ่ะที่อยาก
อ่ะต่อต่อ
เลือกมาเลือกมา
ทราบ เลือกฉันเลือกเธอเดี๋ยวก่อน
เออ
เออ
อยากทราบนิดนึงค่ะว่าระหว่างตอนนี้เขากำลังฮิตมากคำว่า บี บี
อืม
อืมบี
เออ
บี base
บี บีกับ base เออมันมันคือต่างกันคืออะไรคะเออ
ต่างกันไงใช่ไหมคะ เอ่ออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้นี้สำหรับคนผิวคล้ำเนี่ยถ้าสมมติ
ค่ะ
ครับผม
ว่าเราลงรองพื้นที่ เวอร์ไป
อืม
นะคะ เวลาออกกล้องเนี่ยแฟลช
ค่ะ
บอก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 
ยิงปุ๊บจะวอกลอยลอยประคอ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาที่ช่วยเรื่องพวกนี้ก็คือ base
อืม
ฮะ
base เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ undertone ผิว
อืม
คือเอ่อ foundation เนี่ยเป็นโทนผิว ว่าเราขาวสองสีคล้ำหรือว่าโทนอมเหลืองอมชมพู
ฮะ อืมอืม
อืม
อ่าแต่ถ้าถ้า base เนี่ยมันจะเป็นเรื่อง undertone ลึกลงไป
ฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่คนไทยเนี่ย
อืม
undertone จะเป็นสีเหลือง
ฮะ
เพราะมัน
นะคะ
อืม
คนไทยเรียกเหมือนคนผิวเหลือง
yellow ไงเรียก
ค่ะใช่
ใช่ไหมใช่
yellow
yellow yellow undertone ใช่ค่ะ
รู้เยอะนะเรา
Asian ไง
อ่า
เนี่ย
Asian เป็น yellow
ถ้าถ้าเป็นพวก
รู้เยอะ
พวกเอ่อฝรั่งก็จะเป็น pink undertone เกาหลีก็จะเป็น green undertone นะคะ
ฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจริง ๆ ถ้าอยากให้ขาวเนี่ยไม่ต้องเอาหน้าขาวแต่เอาใต้ผิวให้สว่างกระจ่างใส
ฮะ
อื
อ๋อนี่คือตัวช่วย
อ่าตัวช่วยก็คือ
มคือตัวลึกตัวเบสเข้าไป
undertone อาบี
base base นั่น่เองนะคะใช่ base บี
บี base นะฮะ
บี ก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันอีก
อ่า base นี่ก็คือตัวช่วยที่ว่าทำให้หน้าเราดูกระจ่างใส ดังนั้นเนี่ยคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเอ่ออยากให้หน้าดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นลง
ฮะ อืม
base ก่อนแล้วลง foundation รองพื้นตามมา ส่วนบี
อืม
บี เนี่ยจริงๆก็คือ base ผสมรองพื้น
เอ้า
base ผสมรองพื้น
หรือรองพื้นบางๆ เนื้อบาง
ก็ ก็คือเหมือนว่าจะไปเดินตลาดไปเดินธรรมดาเดินห้างฉันก็ลงบีบีพอ
เอาเบาๆ
ลงบี บี
เบ
ใช่ไหมฮะ
ใช่คือว่าไหน
า
เบา
คือเหมาะสำหรับคนที่สมมติว่าคนไหนที่หน้าใสอยู่แล้ว ลงแค่ base กับแป้งฝุ่นก็ก็สวย
ๆฮะ
เพราะว่าจะทำให้ติดทน
ๆอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจได้
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่า
โอ้ยปกติคุณปิงปองไม่ใช้ไปหน้าสดได้สวยอยู่แล้วเนี่ย
หน้าสดเลย
วันนี้รับวันนี้รับเยอะวันนี้รับเยอะ
ฉันรักเธอตรงนี้แหละ อา
แล้วก็ได้เล่น่เรื่องอีเหตุสดเผด็จศึก
จะฟ้องพี่หม่ำเดี๋ยวพี่หม่ำมาอาทิตย์หน้านะจะฟ้องพี่หม่ำ
เออ
อ่ะยกตัวอย่างดาราหน่อยมีดาราท่านไหนที่แบบว่าเออใช้แบบใช้บีบีเบสหรือใช้อะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อืม
บีบี base ใช่ไหมคะ
แตกต่างอะแตกต่าง
ก็คือถ้าสมมุติว่าพวกดาราเกาหลีอะจะเห็นว่าเขาจะมีความใช้
เออค่ะ
base เป็นเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คือ base ของเขาเนี่ยจะผสม shimmer ให้หน้าดูมีความวาว
อืม
แล้วทำไมคนไทยใช้ไม่ได้อะคะ
ทำไมถึงใช้ไม่ได้อากาศเนี่ยคะ อากาศบ้านเรา
อ๋อ
อากาศบ้านเราร้อน
ร้อนแล้วผิว
มันก็เลยกลายเป็น
อากาศเป็นอุปสรรค
ผิวคนไทยเนี่ยเป็นคนผิวมัน
ความ ความสุขของกะทินี่อ่ะดูสิคุณดูสิเห็นไหม
อ่าเนี่ยเห็นไหมคะเขาสามารถที่จะใช้หน้าหน้า
หน้าสว่างได้อีกอ่ะ
ดูดูเหมือนไม่แต่งนะ
วาวได้
คือคือคือต้องบอกไว้ก่อน
อืม
ดูดิดูดิหน้าใสมากอ่ะ
ว่าพื้นพื้น คือต้องบอกไว้ก่อนว่าพื้นผิวของสาวเกาหลีหรือ
นี่
ไม่
หนุ่มเกาหลี
เฮยิน
ไม่เหมือน
เนี่ยมันคือ
เฮ
ใช่ แล้วรู
ขาว
อืมอืม
ขุมขนเขาค่อนข้างละเอียด
ละเอียดเพราะมันเป็นเมืองหนาว
ละเอียดมากใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลงวาวไปเนี่ยเจออากาศเย็นๆ
ฮะ
ก็ยังคงยิงยังคงสวยเข้าไปอีก
ยิ่งเวอร์แบบสวยเข้าไปอีกใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าบ้านเรามาทาวาวาวปุ๊บเดินออก
โอ้เวิร์มเลยไม่เยิ้มเลยไม่วับแล้วอืม
เยิ้มแล้วค่ะใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเลือก base เนี่ยควรจะเลือก base ที่คุมความมัน เดี๋ยวนี้ base มันมีหลายอย่าง
ฮะ
ฮะ
base เพื่อปกปิดรูขุมขนก็จะผสมซิลิโคน
ฮะ ฮะ
พวกนี้ก็จะใช่ผสมซิลิโคนค่ะ
ซิลิโคนเนี่ยนะฮะ
เข้าไปอุดอย่างเงี้ยเหรอ
อย่าง อ่าใช่เพราะว่าปิดเพื่อปิดรูขุมขนเพื่อไม่
มันจะเคลือบปิดไว้เลย
เอาลงขนมัน
ให้แป้งตกล่องไงคะเราเราลง
อ๋อเหรอ
base ปิดปิดรูขุมขนเนี่ย ลง foundation ลงไปมันก็จะเนียนเรียบ
เพราะบอกตรงว่าปองไม่ค่อยรู้เรื่องนี้จริงๆเพราะว่าหนึ่งเวลาเราแต่งแต่งหน้าเนี่ยเราก็จะให้ช่างแต่งหน้าแต่งเรา
อืม
ค่ะ
จะไม่ค่อยจะแต่งเองเพราะว่าปกติชีวิตจริงไม่ใช่ไม่
อืม
เราจะรู้เพราะว่าเราจะไปซื้อเครื่องสำอางเอง
ใช้เครื่องแต่งสำอาง ก็คุณกระเทยคุณก็ต้อง
อืม
ไม่เกี่ยวกับกระเทยหรอกเพราะว่าเพื่อนเขาจะแนะนำและบางทีเดี๋ยว
แต่งหน้า
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แต่พอเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสมมุติว่าเราแต่งตั้งแต่เช้าใช่ไหมพอหกโมง
ค่ะ
อืม
เย็นตรงนี้เราไปละไปเป็นคราบละ
ใช่ ก็เพราะว่าตรงนี้เรา T-zone เรามีความมัน
อืม
แต่บางยี่ห้อแต่งถึงสองสามทุ่มหรือบางทีลืมแต่
ไม่เป็น ไม่เป็นไร
ยังอยู่เลยใช่ไหม
ล้างหน้า ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ เพราะว่า
เอออ๋อถึงถามว่าเมื่อ
นะฮะ
บางยี่ห้ออาจจะ
กี้ว่ายี่ห้อเกี่ยวไหมใช่ไหม
อาจจะส่งอาจจะใส่พวกซิลิโคนลงไปเพื่อเคลือบรูขุมขน
อ๋อ
ไม่แล้วหนูอ่ะ
แต่ทีนี้ใส่พวกนี้แล้วต้องคำนึงถึงเรื่องการเอาออกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ความสะอาดไม่งั้นคุณก็จะ
อืม
ไม่
มีปัญหาเรื่องสิวอุดตัน
เออ
อย่าง
ตาม
อย่างหนึ่งหนู
นี้ผิวก็ไม่ได้อาไม่ได้หายใจเลยระหว่างวันเพราะมันโดนเคลือบไว้
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นคนอย่าง
แน่นอน
อืม
หนึ่งเลยเป็นคนไม่ไม่ไม่ล้างหน้านอนไม่ค่อยล้างหน้านอน
โอ้ไม่ได้เลยคุณ
อ๋อ
แล้วตื่นมาอย่างเงี้ยก็จะลืม
ปอง ไม่ได้
ไม่หรอกเพราะปิงปองไม่ล้างหน้านอนสิ่งที่ตามมาคือรูขุมขนจะกว้าง
แต่แต่แปลกใจอย่างคือว่าทำไมรู้ไหมว่าพอตื่นมาแล้วกลับกลายว่าไอ้เครื่องสำอางที่ลงไว้ของเมื่อวานเนี้ยเนียนสวยเข้าไปอีก
ใช่อันนี้คุณเต๋าเนี่ยรู้จริง
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะความมันส่วนเกินเนี่ยมันไปทำให้น้ำมันมันเซ็ตตัวใช่เพราะว่าคนมีความเข้าใจผิดว่าน้ำมันน้ำมันที่อยู่เคลือบผิวหน้าเราเนี่ย
ผสมกัน
อืม
เป็นน้ำมันที่ต้องเอาออกสาวๆหลายคนชอบซับหน้า
ทับหน้า
ซับ
อ๋อทำให้
อ่า
หน้ามัน
หน้าหน้า
ถูก
ใช่
แห้งๆหน่อย
ถูกถูก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันพวกนี้มันยิ่งเซ็ตตัวทำให้
อืม
makeup เนี่ยสวย เหมือนบางที
อ่า
อืม
เราแต่งหน้าเสร็จอะเราจะรู้สึกว่ามันขาวๆลอยๆแห้งๆแต่พอ
อ่า
อืม
คุณปิงปองไปสักพักหนึ่งอะค่ะ makeup มันจะ fix
มันกลืนผิว
อ่ามันจะแบบว่า
อืม
คือไป
fix ตัวพอดี
ไปเองอยู่แล้ว
ใช่จะสวย
อย่างนี้น้ำมันบนผิวหน้าก็
อ่า
นะคะแต่ตัวที่มันทำให้เป็นคราบเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันบนหน้าอะไร
ไม่ควรไปซับออกปล่อยไว้
อืม
รู้ไหมคะเหงื่อ
อะไรคะ ใช่
น้ำน้ำต่าง
ใช่
อ๋อ
หากที่ทำให้แป้งเป็นคราบ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแต่งหน้าใหม่อีกรอบนึงเนี่ยแทนที่เราจะซับเอาความมันออกแล้วเอาซับเหงื่อออก
อ๋อ
อ่า
ดีกว่า
อืม
พอซับเหงื่อออกแล้วค่อยเอาแป้งตบสิวก็
ใช่ไหมคะ
อืม
จะไม่เป็นปัญหาด้วยเพราะไม่มีแบคทีเรีย
อ่ะ เชื่อว่าอาจจะมีผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านนะคะอยากจะทราบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะข้อมูลเกี่ยวกับว่าบางคนจะเลือกแบบยังไงเลือก
อืม สี
อืม
อะไรสีไหนจะเหมาะกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้เราเปิดสายโฟนอินนะคะที่เบอร์
ไหนดี เออ ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ และ เจ็ดห้า นะคะช่วยโทรกันเข้ามานิดนึงเพราะว่าจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยแต่งหน้าเหมาะกับตัวเองหรือยัง
อืม ใช่จ้ะนะคะ
นะคะ ห้า ห้า สี่
หนึ่งแปดเจ็ด